สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับ NUT Racing caster นะฮะ วันนี้ผมก็มารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Rally Drift นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมเกมรถ Rally นะ ซึ่งความเหมือนจริงก็ผมให้คะแนนมาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ ก็ยังไม่ได้เหมือนจริงสักเท่าไหร่นะฮะ แต่เล่นมันมากนะฮะ ก็คือเป็นเกม drift ที่สะสมแต้มไปเรื่อยนะฮะ สะสมแต้มเพื่อให้ได้เงินนะฮะ ก็คือสมมุติให้แต้มอะมาสัก เก้าพัน แต้มอย่างเงี้ยฮะ เราก็ได้เงินมา สามพัน ก็คือเงินที่เขาจะให้มันจะเป็นหนึ่งส่วนสามของแต้มที่เราได้นะฮะ รถตอนนี้ที่ผมเล่นก็มีสองคันนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บเงินไว้แสนแปดนะ จะซื้อเจ้า จะซื้อเจ้า Impreza ยี่สิบสอง บี คันนี้นะฮะ ก็มาเริ่มมาเริ่มเกมกันดีกว่านะ โหมดเก็บตังค์นะ ผมแนะนำให้เล่นโหมดนี้นะ โหมด Arena เป็นโหมดเก็บตังค์นะ ปั๊มตังค์สบาย โอเคครับ จะเริ่มแล้ว เฮ้ยไอ้ห่าลืมปิดเสียง ไม่เล่นจะตั้งนานไม่ลืมเปิดเสียง บ้าเอ้ย อยู่ข้างหลังฮะ เราต้องไปไปเก็บไปเก็บเจ้า checkpoint สีฟ้านะ เราถึงได้เวลามาเพิ่มนะ โอ้ ซึ่งถ้าเรา drift ชนกำแพงก็ถือว่า drift fail นะฮะ ก็ไม่ได้แต้มนะฮะ พูดง่ายๆ ซึ่งการการควบคุมนะก็จะสามารถปรับได้ตามถนัดนะฮะ ก็จะเป็นแบบหมุนหมุนเอานะฮะ แล้วมันก็กดกดซ้ายกดขวาเอา หรือไม่ หรือในเรื่องของระบบคันเร่งนะฮะ ก็จะมีคันเร่งออโต้นะฮะ ก็คือซ้ายขวาคือเป็นเบรกทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคฮะ เล่นต่อ โอ้ ชนทีนี่แบบมีมีตูดสะบัดเนี่ย ตูดสะบัด กูคิดคำนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วไม่ เวลาหมดเรียบร้อย มัวแต่ไม่สาธยายเกมอยู่เวลาหมดโอ้ บ้าเอ้ย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมพูดนะคือคือเราได้แต้มมามาสัก มามาสักหกพันแต้มนะแล้วก็ได้เงินกลับมาเป็นหนึ่งศูนย์สามก็คือ คือหารสามเอานะ ก็ใช้วิชาเลขหนึ่งเนี่ยก็ได้มาสองพันกว่าแต้มไอ้สองพันกว่าเหรียญเนี่ย เอาใหม่อีกรอบนะเมื่อกี้เล่นได้กากมาก อ้าวสวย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 อ่า อ่า ยังไม่มี diff fail นะตอนนี้ มันจะมี diff fail นี่อื้อหือ สื่อทำไมช่วงนี้มันตูดสะบัดตูดสะบัดโอ้โอ้ตูดสะบัด อือหือ ตูดสะบัดเออเออตูดสะบัดตูดสะบัดอืม ซึ่งก็ต้องเข้าใจเนี่ยคือ เวลาผมเล่นไปแล้วอัดหน้าจอไปเนี่ย เครื่องมันจะแบบค้างๆเนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้สิบแบ่งแบ่งเจ้า ซี พี ยู เนี่ยไปประมวลผลในการอัดอัดหน้าจอด้วยนะฮะ ถ้ามุดเล่นกับเครื่องลื่นๆเนี่ยผมไม่เป็นไม่แพ้ใครแน่นอนหรือเปล่าวะ ถ้วย อ่าไอ้เหี้ยแม่งได้ผ้าพันกับแต้ม แม่งเอ้ย คุณผู้ชมเห็นบั๊กเมื่อกี้ไหมดูเวลาจะเวลาไม่ลดนะเห็นไหม อ่ะ โอ้ยเจ้ย ต่อยหน้าจอแม่มเลย โอเคฮะก็สำหรับใครที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะก็มาไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play นะ iOS ไม่รู้มีเปล่านะฮะก็ สำหรับวันนี้นะก็ ลาไปก่อนเพียงนี้นะสวัสดีครับ